แล้วแม่เอากระดาษ
เออ
จะมาได้หรือไม่บ่
เจ้าผ้าทาไงเนาะ
พากันท่าใหญ่คัก
ถือว่าว่างหัน
ถือกันบ่ได้เงิน
ไปหนัง
บ่ซื้อ
มันบ่ <laughs>
<laughs> ไปสาซื้อเลยกัน
อันเดียวกันนั่นล่ะกันวางสัน
เออ
กุญแจนี่อยู่ไส
ถือโยงบ่ได้เงิน เพราะว่าบ่ซื้อ
แม่ไม่เอาให้
นี่ ว่าท่านได้ตัวเลขยังวันนี้
ฮะ ไม่เขาเจ้าสิออกเราบ่ได้สิเฮ็ดจังไดอยู่มันก็เสียเปรียบเสียเที่ยวตัว
ว่าบ่ได้ก็ได้ 492บ่
492เอามาแต่ไสผู้ใดพาว่า
ได้ทูบ
ได้ทูบพาว่า
แต่ว่าทูบบ่แตกงวดก้อนนี่เด้อ
บ่ ฮะ
ทูบแตกพร้อม
เดี๋ยวหันหน้ามาทางพี่
งวดก้อนนี่ ลูกหลาเก็บอย่างนี้แน่บ่นอนเจ้า
หันหน้ามาทางพี่
อันนั้น ทูบแตกจังสิ
หืม
อันนั้น ซื้อ090แต่ว่าบ่ตัดสองตัว มันอยู่ทูบนะ วันนี้ เขียนดับได้ไปซ่าหมู่บ้านหมู่ก้อนนี่มันบ่
อืม
ไม่เจ้าเรียกว่าเยอะลงมาได้ว่ะ มันเป็นเด็กตัวเก่าซุ่มเฮานำบางหันได้เขาเรียกว่าจังซี่
อืม
492ว่าซั่น
งวดนี้
เอาไปไว้ที่ตู้ไว้ใส่
แต่ว่าทูบบ่แตกวันก่อนทูบแตกเด้
ทูบแตกมันเข่าเลยนั่นแหล้ว
แตกออกจังซี่คันทูบแตกมันเข้าแห้งพร้อมเขาว่าน่ะ
ยิงความ คือบ่ติดแอร์เนี่ยอยู่ในห้อง
เอ้ยติดหยังสะฮอนมันเฮ็ดคนเฮียหลายเนาะ
แม่นเฮียหรือมันย่านตายออก <coughs> คนเฮียหลายที
เอาหยังกับคนเฮียหลาย
<coughs> มาแต่ไสบังหั่นแม่พะ
มาจากกฐินผ้าย่ายอย่างนี้ไปผ้าตา
บ่ ว่า
ถ้าคนไปนอนโรงพยาบาลค่ะ
อืม
มันบ่ทันได้กันผ้าแม่นบ่เดี๋ยวนี้ นั่นหันว่า
ไปนอนเตรียมตัวซื่อๆ
เอ้า
บายพอดีจังไดออกจังไดขึ้นไปหาเตียง
แสดงว่ามึงหัน
คิวที่ 745
ฮะ
แม่มันนี่
แสดงว่ามึงหันถือเจ้ามือปอกออก
แม่นเจ้ามือปอกเบิด
เจ้ามือปอกเลย เฮ็ดจังไหนสิแก้เขาได้บัดทีนี้
จังว่าให้จังไดเขาจังสิแก้ได้
มีผู้เดียวมีผู้เดียวได้ตัดอยู่ผู้อื่นบ่ตัดจักคน
อันนี้คนน้อยมันคนน้อยบ่ที่บอกเลขแต่กี้ลุง
แม่น
เดี๋ยวนี้บ่บอกบ่แม่
นี่
ตะกี้เพิ่นบอกตัวเดี๋ยวนี้บ่บอกนะ
เดี๋ยวนี้บ่บอก
บ่บอกคือแม่บ่ถาม
บ่ค่ะมันสิบอกมันก็เว้าโลดแหม
เว้าเอง
บ่ค่ะ
มันเว้าเองเด้
มันสิบอกเว้าเอง
บ่ถามก็บ่ได้เรื่องเดียวนี่คันถามก็ว่าบอกบ่รู้จักโลด มันสิเว้าคันมันสิออกมันก็เว้าโลด
คันเว้าแล้วเตี้ย จ้างใหญ่ๆก็บ่อยู่
แม่
20 บาทเต็มเพดานล้นแล้ว
อ๋อ
<laughs>
โอ้
เต็มเพดาน 20 บาท
ก็เห็นอยู่บนไปอันวัดล้านตมเนาะเฮาเนาะเพิ่นก็ซื้อตัวละ20ที่ว่าเขามาให้ลูกซื้อมันบ่ค่ะแม่
เออ แม่น
ให้ลูกสาวซื้อตัวเราจริงๆซื้อหน่อย
แต่ว่า ลูกเคยเพิ่น หนักอยู่
อืม
หนักถึงหนักมาก
แม่น
ตะกี้ก็ไปร้านต้มเนาะ
ไปล้านตม
มักบ่มักก็ได้ไกลบ่ไกลก็ไป
มักบ่มักก็ไปแม่น
ไปกับแม่
เที่ยงคืนตีหนึ่งก็ยัง
เดี๋ยวนี้ไปไสแน่คือบ่ไปอีกแน่
แม่นั่นเนาะแม่ยังก่อนให้
นี่บิน
แม่บินแม่บินไป
ยายบิน ไปหาเพิ่นไปก่อนนี่
บ่ทันได้ไป
ท่านได้ไปอยู่
อันมื้อหนึ่งย่างค้ำขาจอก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 ไปไปย่างคือย่างท่านปวดขา
อ่า
ปวดขาแม่
โลก
ปวดขา
เลียนแบบคนอยู่
สิไป สิพาไปเอาเลขไปวะไปเก้า
เออ
สรุปว่าวันนี้แม่สิลงทุนตัวใดค่ะ
ว่าใจสู้สู้
ในใจสิซื้อ
คิดว่าสิซื้อตัวนี้แหล้ว
ตัวใดตัวนี้มันตั้งกล้องบ่ทันมันบ่จ้ะ
492นี่ล่ะ
492
ตัวเลขท่านได้มาอยู่นี่ก็สิบ่ทันได้ซื้อลอตเตอรี่ก็มาอยู่เมื่อวานนี่
แม่ก็
ฮะแม่จ้ำแม่
แม่
สิซื้อแตะเลขถูก
จ้ำ
แม่ยายหยดซื้อ
แม่ยายจ้ำยศ ตะกี้เราซื้อแม่ยายยศ
แม่
เอ้
ยศ
นี่
เออ
บัดนี้เราพาไปขอเรียกดูๆเลยเอื้อนแล้วว่าแม่จ้ำแม่ยายก็จ้ำ
อ๋อ 492
อันนี้ก็ได้
492 มักว่าแต่ว่าอันนั้นนี่92
492หางเดียว
เนี่ย
ไปว่างไว้
เสียซื้อตัวใดครับนะ
แต่จังว่าอันนี้เห็นอีนี่ว่าเขาลงเฟซมาพอแห้งด้อก
โอ
เนี่ย
92 59เต็มเบิดอันเบิดพอแห้งว่าซั่นว่า
มันจะโตอยู่
นั่นจังซี่ล่ะ
ไปไว้เถอะ
มันก็เลยบ่ได้
มันก็เลยบ่ได้
พูดซื้อเต็มเพดาน20 บาทก็เลยบ่ได้นำ
มันว่ามื้อเช้านี่92อันพอแห้งว่าซั่นเอา นั่น
ตั้งลำมาคักๆดีนี่ว่ามานี่สิมากินน้ำปั้นมาซั่นบัดเห็นรถคันดำจอดทั้งหน้าโอ้ยบ่ได้กินดอกนี่ว่า แสดงว่าบ่เปิดร้าน
น้ำปั่นบ่เปิดเลยมื้อนี้
ว่าสิมากินน้ำปั้นว่า
โอ้ยน้ำมันนั่นก็เขาก็เอาน้ำพามื้อเช้านี่
อันนั้นบ่
เออ
มันก็สิบ่คือเก่าอั่นบ่
ว่าสิบ่ว่าสิเฮ็ดใส่สงกรานต์แหมแล้วเขาก็เอาน้ำใส่
เออ โอ้ยสิมนำไปเด้อ
เออ
เจ้าก็สิมีหมู่ฟ้อนนะ สิมาสายนี่คือเก่าหั่นล่ะ
เออแม่น
แต่งตัวแบบเก่าเด้อเดี๋ยวสิถ่ายให้เขาเจ้าเบิ่ง
เขาก็เอาน้ำ
แต่งตัวอนุเนะคือเก่าเด้อ
ที่
แต่งตัวสาวญี่ปุ่นคือเถอะเด้อน่ะ
เลข492นี่เป็นเลขธูปแม่นบ่จ๊ะ
จ้าเลขธูป
เลขธูปแม่ไหว้อีหยังไว้
เลขถูก
อันขอน้ำมัน เวสสุวรรณเขาซื้อธูปมาไว้ไหม
โอ้
ขอผู้เฒ่าเห็นนะ
ขอนำท้าวเวสสุวรรณ
จ้าจ้า
ถ้าธูปแตกนี่แม่น
ถ้าทูบแตก
ถ้าธูปแตกมันจังกันนี่
แล้ว
โอ้คันธูปแตกมันสิขังแม่นบ่ครับ
ธูปแตกนี่มันแห้งประกัน
ถ้าบ่แตกนี่ก็อาจจะเข้า
คันธูปแตกสิแห้ง
ถ้าว่าแตกก็อาจจะเข้าสองตัว
สองโตมันบ่แม่ ถ้าแตกนี่สามโต คักมันบ่ วันนี้บ่แตก
วันนี้ว่าแตกว่าแตกมันแตกเลย
อืม มาซุนเข้าแตกเลยเนาะแม่เนาะ
อันซาโทรศัพท์ให้มันนำเลยเด้อ แวดมันเบิดว่าซั่น
เลขทูบนะครับ
เตี้ย
แม่เราได้เลขทูบ
ระวังบ่บอกเขา
แม่ยายจ้ำนะครับเลือด ไทบ้านไทเมียงเอิ้นแม่ยายยศ
492 ปันให้ 9 9 2 4 2
492 49 92 42
เน้นนี่สิเน้น 92บ่แม่
ว่าจังซั่นล่ะ
ครับพ่อ
เน้นเก้า
นั่น
เพิ่นก็เขาเต็มๆเนาะเลยทูเพิ่น
ยืนด้วยเก้านะครับ
วันนี้บ่ได้ไปทาแป้งน้ำ
ยืนด้วยเก้า
บ่ได้ไป
จอมปลวกน้ำหยังเลยมันแม่
บ่ได้ไปเพิ่นบ่พาไปเด้ประธานเพิ่นบ่พาไปก็บ่ไปแล้ว
โอ้แตะเก่าเราไปหาประจำบ่
ไปพุ่นแม่ล้านตรงพุ่นแม่ไปนำกัน
นี่เดี๋ยวผู้
ไป
บ่แม่
มาหับ
เดิกดื่นเที่ยงคืน
เพิ่น
เด็ด
6 ทุ่ม
คือ
ก็ว่า
ตีหนึ่งก็บ่ได้ว่าที่พากัน
เพิ่นซื้อเอง
นี่
ไปเด้อ
20 บาท
ไปใกล้นะ
ลูกเคยผมบ่แม่นเพิ่นเอามาให้
ไปไกลๆน่ะแม่น
ไปไกลซื้อ20
ลูกเคยเพิ่นซื้อเบิดเป็น
บาทนี่นั่นนะ
นะ
แสน
ออก
แต่อันนี้
บ่
ตั้งแต่ได้
ต้น
ลูกเพิ่นซื้อ
คักๆกว่าก็ 20 บาทดิ
บัดนี้ก็ต้องซื้อต้มต้มไข่ไปด้วย
เมืองวัดอันนั้นอันคันแม่นนั่นบ่
ลูกเพิ่นเอามาให้ลูกเพิ่นซื้อต้องซื้อมาซื้อ
พระเจ้าให้โชคแล้วนั่นน่ะพระเจ้าว่าคันซื้อลอตเตอรี่ให้ซื้อน้ำแม่ยิ่งแม่นบ่
อืม
ว่าช่วงปีใหม่นั่น882ตั้งบักหลายใบ
จะได้ล่ะ
อันละน้ำข่อยก็มีได้แม่ใหญ่ 882บ่ขอใบเดียวนี่ล่ะ
อีหลาจะได้ บอกเป็นไงเนี่ย
อืม
สามตัวล่าง
บัดมาออก3ตัวเห็นไหม
สามตัวล่างจำได้
929
เอ้ย
อยู่
เอ้าอีหลาบอกแล้ว 929
3ตัว นั่น
กระซิบบอกงี้เลยว่างั้นน่ะ
ใส่
นั่น
นะ
929 นั่น
อัน
อืม
อาจซื้อเด้
เป็นยายเด้เนาะ ยายบ่บอก
929แล้ว
ตัวไหนก็ลูก
ไทแขกแล้วบัดนี้พี่น้อง
929
ฮะ
929
929
เนาะ 929
929
เอาไหม่ตัวยังเกาะยายตั้งกล้องมา
นี
อาจจะเด้
929
929แม่มันคือเขาเลข
ยายสิบ่ได้ซื้อหลายก็ตัวละเศร้าหรอบ่
ครับบ่ได้ นี่แหละครับ
ร้านบอกวันนี้
ยายสิบ่
เออยายบ่ตุ่มเต็มเพดาน 20 บาทถึงเอาบอกงานเลย
ง่ายเนี่ย
ให้ตะบนบ่ว่า40
นะครับน้องบ่ได้
บ่ ยายว่าหลานบ่บอกหลานบอก
สาว
เออยางมาบอกกระซิบด้วยมั้ง
ยางว่าบอกฮอด
ย่างมาเลย
9
เมื่อเว้าฮอดใส่ไม้พุ่นน่ะ
929 เขียนลงน้ำแน่เขียนลงน้ำแน่
929เลขหลานเลขหลานน้อย
929
เขียนใส่ทั้งเทืองเนี่ยเป็นเลขหาบแต่
อืม
เขียนไทยเลยแม่นแม่นก็มาคือกันคือว่า
มันก็มาคือกันอยู่
929ตัวแดงๆน้องยังก็แม่
น้องซูซัม
ซูซัม
น้องซูซัม
อืมสู้ซ้ำ
อืม
ซอโซ่สระอู
ซอโซ่
เออ
ซ้ำเหรอ ถูกไหมเนาะ
ซอโซ่
ซัมกับ
ซอโซ่
โอ้โห
ไม่หันอากาศ ไม่เอกหมอมา
อืม
น้องหมา
เออ
น้องซูซัม
เออ
น้องซูซัม
นะครับเพิ่นมากระซิบบอกผู้ดีเนาะครับว่าบอกแม่นๆแตะเก่าแม่นบ่
แต่ก่อนเพิ่นเป็นกระบอกถือเด้นะ
เพิ่นเคยบอกถึง
ต่อมาเพิ่นก็บ่ปากบ่เว้าเอามื้อนี้คือเว้า
มันก็เห็นผู้หญิงรวยอะไรมันกระซิบที่หูแล้วมันน่ะ
คือแปลกใจ <laughs> บ่
บ่มันอยู่พุ่นเพิ่นคือยาง
ปกติ
เออเพิ่นย่างอ้อม
อ้อมอ้อมอ้อม
มา
มาบอก
มา
พี่แม่น
พ่อใหญ่รวยเนาะ
ยายว่าเดี๋ยวนี้บ่บอกจักเที่ยแต่พัด
อ๋อ
อันตอนนั้นเด็กตอนพ่อใหญ่สีตายมันก็บอกอยู่
929เพิ่นว่า เออๆ
322แต่ว่าบ่เอาหูใส่
ๆ
หูแล้วมันน่ะ
บ่
บ่มันอยู่พุ่นเพิ่นคือยาง
ปกติ
เออเพิ่นย่างอ้อมมาบอก
อ้อมอ้อมอ้อมมา
พี่แม่น
พ่อใหญ่รวยเนาะ
ยายว่าเดี๋ยวนี้บ่บอกจักเที่ยแต่พัด
อ๋อ
อันตอนนั้นเด็กตอนพ่อใหญ่สีตายมันก็บอกอยู่
929เพิ่นว่า เออๆๆ
322แต่ว่าบ่เอาหูใส่
อา
บัดห้าเลขออกมาซุ่มมันบอกจังหองตายอยู่โม 18พุ่น
น้องสู้ซ้ำบอก 929แต่ว่าของคุณนายศนี่เป็น
ว่าคนขี้ลูก
492
492 เป็นเลขทูปตัดให้
492
อืม
49 92 42นะคะแต่ว่าของน้องซูซัมก็เป็นตัวเดียวกันเด้อพี่น้องมันตัดจังไดมันก็ได้9229หรือ99เฮาบ่ได้ตัดให้นะคะ
อืม
เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
เอาที่แรกมาฮอดที่เพิ่นมานอนที่นี่เพิ่นท่านได้อันนั้นดิท่านได้ลูก
อืม เพิ่นยางมาข้างผมเหรอผมเลยลองถามมึงอีหลาเอาตัวไหนกัน
โอ้ที่นอนอยู่นี่
ที่นอน
เขาเลย
เออนั่นน่ะที่นอนปูนอนอยู่นี่
เพิ่นมาซิมใส่หอนไม้ลุงเฮงพุ่นน่ะ
เออ
แม่เฮ็ดเวียกอยู่ในห้อง
บัดนี้ได้ มาชิม
เออ
คือมันเพิ่นอันว่าอันแม่ใหญ่ว่าบ่บอก
เพิ่นอยากให้
อืม
อืม
หลานน้อยบ่บอกสิบ่นั่นเพิ่นย่างมาเลยนะ
เบิ่งเด้อ
อืม
ให้ถูกเด้อ
ฝันอยู่บ่
มายัง
ฝันว่าจังไดลูก เออกับ
อันบอกเมื่อกี้นี่
โอ้กระบอกเมื่อกี้นี่เนี่ย
อ๋อบอกเมื่อกี้อ๋อ
อืม
กระบอกไง
เพิ่นเป็นคนเว้าน้อยๆบ่แม่
เออว่าซ้ำนั่นล่ะ
ครับ นะครับ
บ่เว้าหลาย
น้องสู้ซ้ำนะครับมาบอก929นะมากระซิบบอก ไปมาซิมได้หอนไม้พอแห้ง
ฟ้าสามตัวหางเดียวพุ่นเนาะ
เนาะ
บ่เว้าหลายยายให้ซ้ำ
อืม
ไปสอนเนาะ
ซ้ำกันกับแม่ใหญ่
อืม
มาฮอดนี่แม่ใหญ่นี่ตั้งกล้องบ่ทันก็บ่ได้เลขนี่บอกแล้ว
อ๋อ
มันปานหยังเนี่ย
มันสิเว้าเลยมันบ่เฮาสิตั้งกล้องบ่ตั้งกล้องก็ช่างมัน
เว้าเลย ไอ้ตั้งบ่ตั้งไม่สนนะ
บ่มีการกักไว้มันบ่แม่
บ่
ฉัน
บ่มีการลีลา
ชอบตัวนี้แหละล้วนแล้ว
ปล่อยหลุดๆด้วยครับ
ไม่มีการ
อืม
ทวนเลยล่ะ
ลีลาไม่มีการกักบอกอย่างเดียวจดทันก็ทันตั้งกล้องทันก็ทันไม่ทันก็แล้วแต่คุณมันบ่
อืม
แต่ว่าก็เว้าย้อนให้ได้อยู่คือเก่านั่นล่ะวะ คันเว้าเรียงเลขเว้าหมดมือก็ได้เนาะยายเนาะ
แม่น
ป้า
คันไปขอเลขไปหมดคืนก็ได้ไปหมดมือก็ได้
เพิ่นเคยบอกสามโตอยู่บ่แม่
เคย
เราเคย
เพิ่นเคยบอกอยู่แม่นบ่
เข้าสามโตบ่แม่
เพิ่นเคยบอกอยู่
เข้า
แหม
สามโตเคยเข้า
นะครับ
322มันกับเข้าตรงเป๊ะเลยแหละ
อืม
เรียกดีเนี่ย
บ่เคยเห็นอยู่นะตอนนั้นตะกี้เคยบอกอยู่ในช่อง
แต่กี้เคยมาสัมภาษณ์เพิ่น
อืม
ก็หนูสิ
อยู่
เออแม่น
ถาม หนูเบิ่งช่องลุงเฮงแล้วหนูว่า
สัมภาษณ์เพิ่นเที่ยว รอบ
แม่น
หนูเลยว่าอ้าวน้องเขาบ่บอกติ
หนึ่ง ต่อมาเขาก็เซาบอก
อืมเขาก็เจ้าบอก
ก็เลยบ่ได้ตามเลย
แสดงว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นกลับมาบอกใหม่
มากูเทียเพิ่นก็มายืนเบิ่งอยู่แต่บ่ถาม
อืม
ก็บ่แน่เพิ่นอาจจะกลับมาบอกใหม่
เนี่ย เรายังไม่เนี่ยเห็นซ่องเนี่ย
งามสัมภาษณ์เป็นไงเพิ่นก็มานั่งเชียร์อยู่มื้อนี้ก็บ่ถามบางเทื่อ
เออ
บ่แม่นลุงเฮงบ่ถามหลานติเนาะ
เออมาถามหลานเนาะ
เอาก็บ่ถามนั่นล่ะ
ว่าลุงเฮงยิงบ่ถามหลานหลานเลยบ่
ก็เลยบ่
อืม
บอกคันนนทิ
ถาม
ยืนกลางผมก็ถามแล้วมันนะ
ยา สิสอเด้คันมาฮอดเฮียนน่ะสิสอหาหมดเด้เพิ่นเห็นบ่เพิ่นอยากบอก
แม่นแม่นแม่น
เอางวดนี้เพิ่นบอกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
อยู่บ่มีคนถามเพิ่นเลย
เออ
เอา
เพิ่นบอกแล้ว
อ้าว
สุดท้ายนะครับ
เออ
สรุป
เอาว่า
มี2 ชุดนะครับแนวทางมี2ชุดมีของน้องซูซัมนะครับ929เพิ่นเวียนมาหาเพิ่นจ้างอ้อมมาหาหมอรวยนะครับเพิ่นมาเว้าใส่ไม้เพิ่นเห็นว่า929ว่าซั่นแต่ว่าแนวทางของแม่ยายจำแม่ยายยศนี่คือ492นะครับตัดออกมาก็ได้3คู่คือเก่านะครับ 49 92 42นะครับ
อืม
ครับจบ
เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะขอบคุณคุณแม่หลายๆเด้อค่ะที่แบ่งปันที่เสียสละมานั่งคุยน้ำนะคะอากาศร้อนๆแม่แล้วก็นั่งยิ้ม
จ้า แม่น ฮ้อนฮ้อนอยู่ในหันก็เปิดพัดลมซาใต้เนี่ย
ร้านหน่อยก็ใจดีดียังมาซิมเซไม้ให้นะคะ
ครับ
ให้แนวทางของแม่กับ